สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูดู ครูแชร์นะคะ อี พี ที่ สิบ นี้มีชื่อตอนว่า personal effects personal effects คืออะไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันใน อี พี นี้นะคะ ในครูดูครูแชร์เนี่ย krubam ก็จะมาแชร์ประโยคจากหนังฝรั่งที่ krubam ดู บางคนไม่ค่อยมีเวลาดูหนัง แต่ krubam มีเวลาบ้างในการดูหนังก็จะดูแล้วก็รวบรวมมาเล่าให้ฟังเป็นประโยคสั้นๆนะคะ ซึ่งใน อี พี เนี้ย krubam ก็เอามาจากซีรีส์เรื่อง Riverdale ซึ่งเป็นซีรีส์ที่อยู่บนแอปพลิเคชัน Netflix นะคะ ตอนที่ krubam จะมาเล่าให้ฟังตอนนี้ จริงๆแล้วต่อจากครูดูครูแชร์ อี พี เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ อี พี นี้และ อี พี ต่อๆไปก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่มันต่อกันนะคะ เผื่อใครยังไม่ได้ตามดู อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ krubam เล่าให้ฟังนิดนึง ตัวละครเอกของเรื่องเป็นเด็กผู้ชายวัยรุ่นชื่อว่าอาร์ชีนะคะ อาร์ชีเนี่ยพ่อของเขาประสบอุบัติเหตุอีกเมืองหนึ่ง คือขับรถมาแล้วก็จอดข้างถนนเพื่อลงไปช่วยคนที่รถเสีย แล้วก็โดนรถอีกคันหนึ่งอ่ะพุ่งเข้ามาชน ตอนที่จะเล่าให้ฟังนี้เขากำลังเดินทางไปรับศพพ่อที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ใน อี พี นี้นะคะ เขาไปที่ funeral home funeral home ก็คือเขาเรียกว่าสถานที่ฌาปนกิจศพอะไรพวกนี้คือเป็นที่เก็บศพด้วย ก็คือต้องไปรับศพจาก funeral home อ่าทีนี้เขาก็ไปเจอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่คนนี้ตอนแรกก็จะไม่ให้เขาเรียกว่าไม่ปล่อยให้เอาศพพ่อกลับมา เพราะว่าตัวอาร์ชีเนี่ยเอ่ออายุไม่ถึงจริงๆต้องมีผู้ใหญ่มาด้วย แต่เขาไปกับเพื่อนอ่าทีนี้เจ้าหน้าที่ก็โทรคุยกับแม่ของอาร์ชีอะไรเรียบร้อยละ เจ้าหน้าที่ก็เลยพูดกับอาร์ชีบอกว่า I'll just go get your father's personal effects. I'll just go get your father's personal effects. ซึ่งหมายความว่าเดี๋ยวผมจะไปเอาพวกข้าวของติดตัวของพ่อของคุณอะมาให้อ่า I'll just go get อ่ะ go get แปลว่าไปเอานะคะ ไปเอามาคำว่า go get your father's ก็คือของพ่อของคุณ personal effects คือข้าวของที่เป็นของส่วนตัวค่ะ ของติดตัวอย่างเช่นเสื้อผ้า หรือว่าเครื่องประดับแว่นอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น personal effects นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดประโยคตรงเนี้ยความหมายก็คือเดี๋ยวจะไปเอาพวกข้าวของที่มันติดตัวพ่อของคุณมาให้ ทีนี้เนี่ยอาชีเขาก็ทวงถามเขาพูดว่า there were a set of truck keys.
There were a set of truck keys ซึ่งหมายความว่า เอ๊ะ ตอนนั้นเนี่ยมันมีพวงกุญแจเป็นแบบพวงกุญแจของรถกระบะของพ่ออยู่ คำว่า there were there were คือ there are แปลว่ามีนะคะ there were there was there is อะไรพวกนี้แปลว่ามี เอ๊ะ มันมีเหมือนแบบตอนนั้นมันมี a set of truck keys truck ก็คือรถกระบะนะคะ truck keys ก็คือพวกกุญแจรถอะค่ะ ทีนี้ a set ก็คือหมายถึงแบบกุญแจ พวงกุญแจอะเป็นพวงพวงอะ เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า they're in there they're in there หมายความว่า อ๋อ ไอ้พวกกุญแจพวกนี้มันอยู่ในนั้นแหละ อ่า they ก็คือพวกกุญแจค่ะ ก็หมายถึง truck keys นั่นแหละ they are they are แหละ they're in there in there คืออยู่ในนั้น there ก็คือที่นั่นหรือในนั้นอะไรเงี้ย in there เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็บอกอาร์ชีเขาบอกว่า I'm going to need two to three hours to get him ready for transport. เอาใหม่นะคะ I'm going to need two to three hours to get him ready for transport. อ่าซึ่งมันหมายความว่าผมเนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอะในการเตรียมพ่อของคุณให้พร้อมสำหรับการขนย้ายอะค่ะ I am going to แปลว่าผมจะ ฉันจะ need ก็คือแบบต้องการอะคือในที่นี้ I'm going to need แปลว่าผมจำเป็น คือผมต้องการหรือผมจำเป็นต้องใช้เวลาอะไรเงี้ย two to three hours ก็คือ สองถึงสาม ชั่วโมง to get him ready get ready แปลว่าเตรียมพร้อมนะคะ get someone หรือ get something ready เตรียมอะไรให้พร้อม ทีนี้เขาใช้คำว่า get him ready ในที่นี้หมายถึงเตรียมพ่อของคุณเตรียมศพพ่อของคุณให้พร้อม for transport transport ก็คือการขนย้าย การขนส่งแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็บอกอาชีกับเพื่อนๆนะคะ เขาบอกว่า you can wait here or you can come back at noon. You can wait here or you can come back at noon. ก็คือเอ่อพวกคุณรอที่นี่ก็ได้นะ หรือว่าพวกคุณจะกลับมาตอนเที่ยงก็ได้ You can ก็คือคุณสามารถคุณทำแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ย You can wait here ก็คือรอที่นี่ or หรือว่า you can come back หรือว่า you จะกลับมา at noon ก็คือตอนเที่ยงนะคะแสดงว่าเอ่อเขาไปที่ funeral home สักประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วก็ขอ สองถึงสาม ชั่วโมงก็กลับมาตอนเที่ยงก็ได้ ใน อี พี นี้เราก็มีคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้กันนะคะ คำแรกก็คือ personal effects ก็คือข้าวของส่วนตัวของที่ใช้ติดตัวทุกวันแบบนี้ค่ะ คำต่อมาคือ a set of truck keys truck keys ก็คือกุญแจรถกระบะ a set of keys ก็คือกุญแจที่เป็นพวงๆอะค่ะ เขาเรียกอะไรอะชุดกุญแจอะ Get him ready ก็คือเตรียมเขาให้พร้อม Get อะไร ready ก็คือเตรียมอันนั้นแหละให้พร้อม Transport การขนส่ง การขนย้าย At noon ก็คือตอนเที่ยง นักเรียนไปฝึกกันนะคะ แล้วก็กลับมาเจอ krubam ใหม่ในครูดู ครูแชร์ตอนหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ